เอิงเอิงเชงเชงเอย
เฮล
เอาเฮลเฮล
ทำไมขี้เกียจอย่างนั้นนะฮะ ยืนพนมมืออย่างเดียว
อยู่อยู่นี่
ฮะ
อยู่นี่อยู่นี่
รู้เห็นอยู่
ไม่ใช่ อยู่ทางนี้ข้างหลังข้างหลัง
ตาลอยๆเหมือนหลาชันเหมือนกันเนี่ยเนาะ
เอา ปากอะ
เอิงเอิงเชงเชงเอยเฮลเอาเฮลเฮลเดินทางมาแปดสิบยอดเดินทางมาแปดสิบยอดถึงเขาวงกตก็แสนไกลเฮลเอาเฮลเฮล ฝนจะตกไหมเนี่ย หนทางมันแสนลำเค็ญหนทางมันแสนลำเค็ญถ้าหิวข้าวเย็นก็จะกินที่ไหนเฮลเอาเฮลเฮล หนทางมันแสนลำเค็ญขอข้าวเนนกินคงได้
นี่มันบ่ายแล้วจะเอาข้าวให้ไหน
มีหรือเปล่าแล้วข้าวเย็นน่ะ ฮะ
เอิงเออเอิงเออเชิงเออเชิงเอย
เฮ ลเอาเฮลเฮล
ข้าวเย็นไม่มีบอกก่อนข้าวเย็นไม่มีบอกก่อนถ้าเป็นข้าวร้อนจะกินได้ไหม
ให้เอาให้ให้
ข้าวร้อนไม่ซ่อนไม่เล่นข้าวร้อนมันไม่ซ่อนไม่เล่นเดี๋ยวเป่าให้เย็นก็กินได้
ขอถามพระเวสสักเรื่อง
ถามอะไร
ขอถามพระเวสสักเรื่องขอถามพระเวสสักเรื่องขอถามพระเวสสักเรื่อง
อืม
ขอถามพระเวสสักเรื่องขอถามเวสสักเรื่องขอถามพระเวสสักเรื่องโอ้ยแกดูฉันบ้างสิเนี่ยเฮ้ย
ถามมา
ดูซะเด็กซะเด็ก แกเบื่อฉันแล้วไงเนี่ย เด็กเดินไปทางไหนไม่ได้แกมองตามกันตาเป็นมันแผลบเลย นั่นเด็กน่ารักใช่ ขอถามพระเวสสักเรื่องขอถามพระเวสสักเรื่องท่านออกจากเมืองท่านไปเคืองกับใคร เฮลเฮลขอถามพระเวสสักเรื่องขอถามพระเวสสักเรื่องท่านออกจากเมืองท่านไปเคืองกับใครเฮลเอาเฮลเฮล
ให้ทานชาวบ้านเขาทักให้ทานชาวบ้านเขาทักให้ทานมากๆก็ถูกขับไล่
เฮลเอาเฮลเฮล
โดนไล่มา
ให้ทานยังถูกก่อกวนให้ทานยังถูกก่อกวนทานมากก็อ้วนแล้วไปทานทำไมเฮลเอาเฮลเฮล
อ้าว ไม่ใช่ทานนั้น
ทานยังไง
ให้ทานคือการถือศีลให้ทานคือการถือศีลไม่เกี่ยวกับกินท่านจงเข้าใจ
เฮลเอาเฮลเฮลถือศีลเห็นถือกันเรื่อย
อ่ะ
ถือศีลเห็นถือกันเรื่อยถือนานก็เมื่อย ไปถือทำไม
อืม
เฮลเอาเฮลเฮล ถือทำไมเมื่อยก็ว่า
ถือศีล ถือศีลอยู่ในความดีถือศีลอยู่ในความดีทุกคนควรมีกันไว้
อยู่ในความดีคงมีสุขสันต์อยู่ในความดีคงมีสุขสันต์บางวันอยู่บ้านมั่งก็ได้เฮลเอาเฮลเฮลจะชั่วจะดีอยู่ที่ความเข้าใจจะชั่วจะดีอยู่ที่ความเข้าใจจดจำกันไว้คุณเอ่ยเออเออเออเชิงเออเชิงเอยเฮลพอพอ
จะชั่วจะดีอยู่ที่ความเข้าใจ เอิงเออเอิงเออเชิงเอย
เฮลจนตดจะแตกอยู่แล้ว โอ้ย
หมายเห็นเป็นคนสุพรรณพวกร้องเกี่ยวข้าวใหญ่เลย
อะ แกเรียกฉันยังไงนะ
นะ
แหมเรียกฉันเป็นไอ้แหวงเลยบอกไอ้ช่วยนี่มึงยังไงเนี่ย เวรกรรมสงสัยรุ่นเดียวก็ตะแหวงมั้งเนี่ย ถึงซึ่งอาสมขององค์พระบรมเวสสันดร ได้โปรดเจ้าข้ามหาบัณฑิตผู้ประสงค์อยู่ในความดีตอนนี้มีคนมาเยี่ยมมาเยียนจงได้โปรดเถิดออกมารับหน่อยนะเจ้าค่ะ
เสียงไข่กันชาลีกันหาลูกรักของพ่อออกไปดูถ้าเป็นคนก็ต้อนรับเขาเข้ามานะลูกนะ
เออ
เจ้าชาลีกูมาโล พาน้องมาโนชวนน้อง เสด็จเยืองเยื้องมอง
เสียงมาจากตรงไหนวะ
ไม่ต้องให้พ่อผู้ซ้ำ เจ้าชาลีคำมาชวนน้องกันหา ให้วิ่งตามมารับพาม
ไม่ลืมถุงตังไว้เฮ้ย แม่งสอนโคตรดีเลย ใครสอนวะเนี่ยถุงตัง ตอนล้อวางนะตอนหยุดล็อกหิ้วถุงกลับอีก กู อดเลย <laughs> อ๋อ ชาลีและกันหา อุ้ย กูตั้งศูนย์ไม่ถูกเลย <laughs> กูเจอมาหลายรุ่น รุ่นนี้จะเล่นก็กูได้เลยเนี่ย รุ่นนี้เล่นกูเอากูนอนไม่หลับมาหลายคืน เออ โอ้ชาลีกันหาลักษณะน่ารักจะเป็นนี่กันไร ขอถวายบังคม โอ้ยตกใจเหรอ เจ้าเป็นใครกันเลยเนี่ยฮะ
ชาลีคาตา
ชาลีแล้วเจ้าล่ะ
ที่น้องกันหาจากตา
เสียงออกตามไรฟันหมดเลยมึงเนี่ยนะ โอ้แล้วเสด็จพ่อเจ้าชื่ออะไร
พระเวสสันดรหตา
แล้วเสด็จแม่เจ้าชื่ออะไร
น้ำหกุล
เออกูเริ่มงงแล้วแหละ แม่ชื่อนามสกุล เออเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวตาจะเข้าไปหาเสด็จพ่อ และนามสกุลอยู่ กูจะไปรอดไหมเนี่ย เอาอย่างนี้เดี๋ยวตาจะไปขึ้นเฝ้าองค์พระเวสสันดร พาตาไปหน่อยนะ
ตามีขาตาก็เดินไปเองสิตา
โอ้ดีเกินคาด ดีเกินคาดดีเกินคาด เออเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยว คราวที่แล้วแล้วใช่ไม่ใช่ฉันแล้ว ที่นี่เหรอเออ
ร้อง ร้องร้องเดี๋ยวไล่ร้องต้องร้องเพลงใหม่ด้วย
มาที่เนี่ยสามครั้งแล้วมาเทศมารายงานวัดเนี่ยหลงแม่เอ้ย พอมาถึงวัดโอ้โหวัดสวยงามขึ้นเยอะนี่เดินชมทั่วเลยโอ้ยกลับมารองเท้าหายวะเฮ้ย ใครใส่ผิดไปคู่ดำๆเอามาคืนกูด้วยนะ แล้วกูจะไม่เอาเรื่องนี้ไปคุยทั่วโลกแล้ว
ดังทั่วโลก <laughs> ร้องเพลง
น้องๆพร้อมไหมยังครับ แก้เหงากันสักเล็กน้อย ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงกรี๊ดหน่อย อ๋อพอมี โอบังกังนำสไตล์ กังนำสไตล์ นาชินิจาชาเกิลอินกันโชอินโยจ้ากับปีฮันโชนิโยอยู่ในอาโนกินแก้วกินหนึ่งจ้าฮันนี่ออมิสินจันนึตึกกวสินวสดืดำแบบโอ้โอ้ แม่แม่ อย่าพัดนานเดี๋ยวมันแข็ง มันเย็นมากเดี๋ยวมันจะเป็นตู้เย็นมีน้ำแข็ง นาชินิจาชาเกิลอินกันโชอินโยจ้ากับปีฮันโชนิโยอยู่ในอาโนกินแก้วกินหนึ่งจ้าฮันนี่ออมิสินตันนึตึกกวสินวสดืดำแบบแช่อินยำแช่โซนันโซนันเฮนะเจนะมามากุสโนโซนันเฮกับปีชิคีโบซันเนวันซันเจนะโซนะเฮคือนะโซนะเฮดาดันเดวคือบาชิโน คือเดโน คือเดโน ชิคุโมกาติกาติกามุกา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 โอปะกังน้ำสาย พอเหอะ ถ้าเลยไปนี้ร้องไม่ได้แล้ว พอ
ท่านขอทาน
ครับ
แล้วท่านมาทำไม
ก้าวหม่อมฉันมาวันนี้ โอ้เหนื่อยชิบหายเลยกู กูจะเล่นได้สักอีกกี่ปีวะเนี่ย ก้าวหม่อมฉันมาวันนี้ต้องการจะกราบทูลขอชาลีกันหาพุทธิยค่า
เอาไปเถอะพราหมณ์เราเตรียมไว้ให้ท่านแล้ว
เนื่องโดยองค์พระเวสสันดร หมายสละร่างกายของตนเองเป็นทานเป็นศีล เท่าชราตายูชกไม่เชื่อหรอกว่าทุกคนนั้น จะสละได้
แต่หนีไกลเพราะภัยมาเพราะภัยมาใกล้ถึงตัวแต่หนีลง สะบัวในทันใด
กัณหาชารีต้องหนีภัย ลงไปซ่อนตัวในสระโบกกรณี อบัยบุษบงมาบังเกสีพระวารีมาบังกาย
ไปตามพระบาลีถึงแม่มาสี สี สมอนเมื่อกลับ จากปาง พนาดอนนางบท จร จรรี เมื่อถึงอาสมมาสิวางวาดใจนางปราดแทบขาดชีวีร้องเรียกกันหา กันหาลูกแม่ พ่อชาลี อยู่ที่ไหนแล้วลูก ร้องเรียกกันหา พ่อชาลี ภาษาววันนี้ฟังแม่รำพัน แต่ก่อนแม่ มาถึงแล้ว สองลูกแก้ววิ่งแข่งขัน รับหาบแม่ อยู่เจจัน บังคมครัน สวาย นมเอวันนี้ ประดใจ เหตุไฉน พอสามชม ไม่กันหา พ่อชาลีลูกแม่ อยู่ที่ไหนล่ะลูก พ่อคุณของแม่ ทำไมไม่มีล่ะ เอวันนี้ ประหลาดใจ เหตุไฉน พอสามชมแม่ กลับ มาถึง ซึ่งอาสม ไม่ได้เชยชม ให้ชื่นใจ จะเรียวซ้าย ก็เปล่าตา จะเลี้ยวขวาง ก็เปล่าใจ นางอาดุล แล้วโหยหายเที่ยวหาไปรอบบอ เเวนผู้ชาลี ไม่กันหา ลูกแม่อยู่ที่ไหนล่ะลูก โอ้พระคุณของแม่ ว่าเดินพลาง นางกันแสงพ่อชาลี แม่แก้วกันหาอยู่ที่ไหนลูก ภายในห่วงอก ของมัดสี หัวใจแม่นิ่งแทบไม่ ร้องเรียกทั้งสองไม่เจอในอาสม มัดสีเลยเป็นลม ตาลา
พระนางมัทรีล้มสลบลมพระเวสสันดรนึกว่าพระนางมัทรีตายจาก
ย ลูกแม่
โถมัทรี จะมาตายจากเวสสันดร